สวัสดีจ้าแม่ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ด่านประดังมาเลเซียนะคะเออ ประดังอะไรวะประดังเบซาใช่เรากำลังจะไป
ปาดังเบซา เคยฟังเพลงนี้ไหม
เพลงอะไร
ปาดังเบซา
พี่ไม่ไหวนะคือตอนนี้เรากำลังจะไปมาเลเซียนะคะแต่ไปใกล้ที่สุดกับประเทศไทยนะคะก็คือจะไปอลอสตาค่ะทุกคนเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย มีอะไรให้ช้อปปิ้งเยอะมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า
ราคาถูกกว่าที่ไทย
มีอะไรบ้างเออราคาถูกกว่าที่ไทยด้วยนะไปดูกันค่ะ กันที่หน้าด่านแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะไปขึ้นรถไฟใช่ไหมวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเนาะแต่มันแบบครึ้มๆมาถ่ายรูปไม่ค่อยจะสวยอ่ะน้อยมากอ่ะแม่ กำลังจะมาจอบพาสปอร์ตนะคะไปฝั่งมาเลกันแล้ว รถมา
เมื่อก่อนพี่เด็กๆกันนะ
ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถไฟของมาเลเซียแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องเดินไปตรงนู้นชีวิตนี้นะคะก็คือเดินอย่างเดียวค่ะเพราะถ้าเราไม่มีรถก็คือต้องเดินเออก็ถูกไง นี่เดี๋ยวมันจะให้ดูด้านหน้านี่มันก็คือทางตรงนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยเราก็เดินยาวไปอย่างนี้เลย สรุปเดินผิดฝั่งค่ะเดินกลับค่ะ อีดออ่ะเดี๋ยวจะคือเราเนี่ยต้องเดินไปที่ เค ที เอ็ม ตรงนั้นนะคะทุกคนบอกเลยว่าชีวิตมีแต่เดินจริงๆ พี่เราจะไปแล้วนะ
ไอโอ๊ตเอาพร้อมยัง
ไป
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราสารมัดดาตังเรียบร้อย ไปมีคนไฮพวกเรา มีคนไฮพวกเราค่ะเดินไปขึ้นรถไฟค่ะเอาจริงนะทุกคนเราเสียเวลากับตรงนี้นานเหมือนกันนะเพราะว่าเราเลือกเดินเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งรถมามันจะใกล้ใช่ใดๆเลยคือเราต้องเผื่อเวลา
ใช่
เออที่หน้าด่านที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ก่อนจะจ็อบพาสปอร์ตไทยอ่ะมันจะมีรถแท็กซี่ใช่ไหมคนละแปดสิบบาทมาตรงนี้ถ้าใครมองว่าคุ้มหรือว่ายังไงก็ลองดูแต่ว่าอันเนี้ยเราอ่ะเดินทางมาเอารถมาจอดที่ด่านนะครั้งแรกเราก็เลยอยากลองดูว่าแบบมันจะเดินแล้วแบบเออเหนื่อยไหมอะไรยังไงไหมแต่ขากลับนะคะเรียกรถค่ะ
แค่ไหน รถเท่านั้น
ไม่ไหวอะแม่เราเอาแรงไปแบบเดินที่นู่นดีกว่าถ้าเกิดที่นี่เราก็ค่อนข้างที่จะแบบหอบหน่อย โอเค สถานีต่อไปไปกันต่อ ก็กำลังรอรถไฟรถไฟมาประมาณกี่โมงนะสิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่ง
ใช่ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงจะครึ่งละ
น่ารักมาก
โอ้ย สิบโมงจะครึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยวรอรถไฟมานะคะเขาบอกว่ารถไฟไปนะถ่ายรูปในรถไฟสวยมากเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยจริงหรือเปล่าอันนี้คือถ้าทุกคนเห็นสลับชุดไปชุดมาก็คือไม่ต้องงงนะคะวันเดียวกันค่ะเพราะว่าเรามา one day trip นะคะแต่ชุดก็คือจะพกมาแบบถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆนึกออกไหมเราเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์อยู่แล้วเออ มากเลยค่ะ อยู่บนรถไฟแล้วค่ะ กำลังจะไปแล้วนะ ตั๋วหายค่ะตอนนี้ตั๋วรถไฟหายนะคะเอาแล้วค่ะเริ่มแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่อลอสตา เออเลยประสานเสียงค่ะไปทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันวันนี้ขอมื้อเช้าเป็นอะไร พื้นเมืองเนาะ
แบบที่ไม่เคยกินมาก่อน
เป็นอาหาร feel แบบ เออเป็นอาหารแบบว่าที่นี่เขากินอะไรกันอะ
สมอลอแดง
อะไรคือสมอลเด เออเอาเป็นอาหารที่เขาแบบกินกันแบบเช้าเช้าอะไรเงี้ยอะไรวะ ตอนเราออกมาจากรถไฟนะคะ เราก็ต้องใช้อันนี้สแกนอีกรอบนึงเพื่อออกไปนะ ห้ามทำหายเด็ดขาดนะคะ ทุกคน แล้วก็ตอนนี้คนเยอะมาก
ไปกินอะไรอันดับแรก
ก็นั่นแหละหาอะไรก่อน เป็น feel เหมือนแบบ
มีอะไรสักอย่างที่มันเป็น
ไม่ใช่เป็นข้าวที่แบบเป็นแบบสีเหลืองๆข้าวเครื่องเทศอะไรสักอย่าง
เออเออ เอออันนั้นแหละ
เออเดี๋ยวไปลองดู
แล้วก็เดี๋ยวเราล่ะ
เดินออกมาจากสถานีรถไฟนะคะของมาเลเซียเนี่ยแล้วก็กำลังจะเอ่อเรียก Grab นะคะ ไปที่อามันเซ็นทรัลนะคะ เพื่อไปหาอะไรกินตอนแรกอะเราจะไปร้านแบบอาหารพื้นเมืองที่เราบอกไว้ใช่ไหมแต่มันปิดมันเปิดพรุ่งนี้ วันนี้เราก็เลยอ่าเดี๋ยวไปดูที่ห้างก่อนว่าจะมีอะไรกินบ้าง เขาบอกว่าอะไรนะร้านอาหารเกาหลีใช่ปะเออร้านอาหารเกาหลี
ในห้าง
แต่มามาเลนะจะไปกินอาหารเกาหลีเหรอแต่เออมันมันมันเป็นร้านเด็ดไงแล้วก็
อามาเซ็นทรัล มันมีกลิ่นเครื่องเทศ
ลองดูว่าจะรสชาติเป็นยังไง ล่าสุดนะคะ เมื่อกี้ก็คือแบบ
เสียโง่
เสียโง่ไป เรียกแก๊ปนะคะ เรียกผิดเวอร์ค่ะ อีดอกพวกเราโง่เวอร์ไม่เป็นไรนะคะ
ต้องเลือกให้ดีต้องต้องดูก่อน
ครั้งแรกอ้าวโอเค ผู้หญิงมารับเราอันนี้ เรา เจ๊เรียกรถเร็ว
สองเก้าหนึ่งห้ามาเลย
อะ
มาเลยย่าแอมย่า
เย่เลย
เย่เย่
อ๋อเออใช่
ไม่จะจ่ายเป็นเงินไทย
ที่ห้าอามันเซ็นทรัลแล้วนะคะ ทุกคนไปหาอะไรกินกัน แต่ว่าพี่เจลนะฝาก
ด้วยเหรอไม่มาหรือว่ามันยังไม่นั้น
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นหอคอยสีเหลืองนะคะ แต่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็เป็นแบบมัสยิดอะไรนะมัสยิดสีดำ
มัสยิดที่สวยที่สุด
เออ
ติดหนึ่งในสิบของโลก
เลิศ คือมันไม่มีแดดก็จริงนะ แต่แบบแอบร้อน โอ้ยตอนนี้คือเราเปลี่ยนชุดนะคะมาถ่ายรูป
มองคอยดังไปเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายแบบเดินผ่านมัสยิดนี้ให้ปะ
โอเคได้ อะไรนะ ตอนนี้นะคะเรามาต่อแถวรอกินเหยาๆนะคะ จะบอกคนเยอะมากทุกคนคือเยอะมากเยอะมากจริงๆนะแบบ หน้าก็คือเละหมดแล้ว นี่เยอะจริงเยอะแบบ ถ้ารอเกินสิบห้านาทีก็คือไม่กินแล้วค่ะ คือเราเป็นคนรอไม่เก่งเลย มาคำ เมื่อกี้เราไปกินเหยาๆมาอร่อยมาก เป็นแบบอะไรนะพิตาชิโอใช่ไหมแล้วก็แบบใส่กับ Biscoff อ่ะ คือโคตรอร่อยทุกคนคือแบบใครมาที่อมานเซ็นทรัลนะแนะนำให้มากินเลย อร่อยมากคือวันนี้แบบคลิปอาจจะตัดไปตัดมาอยู่นู่นปั๊บอยู่นี่อะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราอะต้องถ่ายแบบลง TikTok อะไรด้วยใช่ไหมแล้วมันแบบแนวตั้งแนวนอนก็เลยแบบบางอันมันจะได้ฟุตแบบอันเดียวแต่เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะ คือทุกคนห้างเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีมี shop เยอะนะนี่มองว่าเป็น shop ที่แบบ เออเหมือนบ้านเราอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่หลากหลายมากเออถ้าใครมาก็อาจจะได้ช้อปปิ้งเพราะว่าของบางอย่างก็คือถูกกว่าที่ไทยเยอะ อย่างเช่นแพนดอร่าเนี่ย ลดแบบพี่แจมันมันถูกกว่าประมาณพันหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ตกเกือบพันแล้วก็ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสามแถมสองซื้อสี่แถมสามด้วย
ใช่ เออชั่นก็เยอะ เอออะไรอย่างนั้นคือเยอะมากยิ่งแบบพวกแบบ Victoria's Secret เอออะไรอย่างเงี้ยคือเยอะเลย แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาใกล้จะห้าโมงแล้วนะคะ เราก็ก็อาจจะต้องแบบรีบๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
เอาจริงๆไม่พอนะ
เออวันเดียวไม่พออ่ะ
เวลา ออกมาตั้งแต่เช้า
คืออาจจะต้องมาแบบสองวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาที่นี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันก่อนพี่สาวเจ็บเท้ามาก
ไปซื้อรองเท้าค่ะ
ทำไมนะ
ฉันนี่มัน
นั่งไปภาษาแล้วบอกฉัน
ฉันมีปัญหาเรื่อง
พี่ อีดอกล่าสุดนะคะ ชีมาซื้อรองเท้า คือหาหลาย shop มากไม่มีเลย
ไม่ไหวอ่ะมึงพิการแล้ว
เร็วรอบหน้าเราพารถเข็นพับ
นี่
เท่านั้นช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่เอ่อรถไฟนะคะกำลังมาซื้อตั๋วกลับแล้วค่ะ ที่มาเลเซียเนี่ย ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่าบ้านเราอาจจะเป็นห้าโมงแต่เราต้องรีบกลับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวด่านไทยปิด แล้วก็เผื่อแบบฉุกเฉินอะไรนิดๆหน่อยๆด้วย ตั๋วเนี่ยทุกคนเราแนะนำให้มากดตู้นะ คนมันไม่เยอะแล้วก็สามารถกดเองได้เลย โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะครับ พวกเราค่ะกับโบกรถพี่เขาขึ้นไป พี่เดี๋ยวหนูนั่งข้างหลังนะ ขอบคุณมากเลยค่ะเอาให้คืน เอาจริงนะ คนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจมากจริงๆเลยพูดจริงๆแบบ ถ้าเราเจอคนดีนะเว้ยแบบคนไทยแบบเฮ้ยช่วยเหลือ ทุกคนอันนี้ก็เป็นการมาจ๊อบพาสปอร์ตนะคะ กลับเป็นฝั่งไทยค่ะ ทุกคนไป ถึงแล้วค่ะ กลับบ้านกันบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยสนุกมากนะคะ แบบ
ถึงแล้ว
ปากอะไรคุณสิ้นหมดเพราะกินเยอะเกินอ้าวพี่ปุ๋ยไปไหนยังไง
สภาพ
บอกเลยว่าวันนี้สนุกมากนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใหม่
ไม่แน่
แต่ว่าเราจะไปมาที่นี่แล้วเราก็จะผ่านไปแบบปีนังอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่รอพี่ปุ๋ยเขาไปสอบก่อนนะคะเขาอยากเป็นทนายมากค่ะขอให้เขาได้เป็นสมใจเราได้มาเที่ยวกันนะคะ ทุกคน อี พี นี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ พี่ไว้มากันใหม่นะบ๊ายบาย